สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 16 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกัน2เรื่องเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจคุณผู้ฟังครับว่ากันในเรื่องของอัตราการ โอนคอนโดมิเนียมในประเทศไทยเรานะครับจากชาวต่างชาติเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้อันดับหนึ่งยังคงเป็นคนจีนนะครับที่เข้ามาโอนคอนโดมิเนียมมากที่สุดแล้วก็รองลงมาซึ่งน่าสนใจก็คือประเทศอินเดียนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวิชัย วิรัตกพันธ์ ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์ในฐานะรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์นะครับก็จะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องของการสร้างโอกาสให้กับ SME ในการเป็นคู่ค้ากับภาครัฐนะครับภายใต้แนวคิด ESG และก็ BCG ที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะได้มีการอธิบายความกันนะครับ ธนาคารออมสินครับ ร่วมขานรับนโยบายของรัฐบาลนะครับในการขับเคลื่อนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan เพื่อการ Reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain โดยมีวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน5ล้านบาทนะครับสามารถที่จะใช้บสย.ค้ำประกันได้เต็มวงเงินแต่ถ้าเกิดว่าขอสินเชื่อไม่ถึง3ล้านบาท ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของทางธนาคารออมสินนะครับส่วนระยะเวลาการชำระคืนมีระยะเวลานาน7ปีด้วยกันนะครับส่วนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเป็นแบบคงที่ในช่วง2ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 1.99 การชำระคืนก็จะปลอดชำระเงินต้นนะครับแต่หลังจากนั้นปีที่3ถึงปีที่7เนี่ยถ้า จะเสียดอกเบี้ย MLR ลบ 1.00 ต่อปีนะครับสามารถที่จะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันได้เต็มวงเงิน แต่ถ้าเกิดว่าใช้บสย.ร่วมค้ำประกันแล้วก็มีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันไม่ต่ำกว่าร้อยละ 30นะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ MLR ลบ 0.5 ต่อปีแล้วก็สุดท้ายครับถ้าเกิดว่าบสย.ค้ำประกันแบบเต็มวงเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ MLR ต่อปีครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขต วันที่ 30 กันยายน 2565 นี้นะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 แล้วก็ที่ Facebook Fanpage GSB Society นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่ารายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับจะมอบกระบอกน้ำจาก กระติกน้ำรูปทรงกระบอกนะครับจากบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยจำนวน2รางวัลนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการก็จะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับอัตราดอกเบี้ย จะอยู่ที่ร้อยละ4ต่อปีตลอดอายุสัญญานะครับตลอดอายุสัญญา ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ4ต่อปีตลอดอายุสัญญาซึ่งลูกค้าที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำของธนาคารออมสินที่ออกโดยธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้ หลักทรัพย์ค้ำประกันคืออะไรนะครับจะต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันคืออะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่15กันยายนจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณพันนิพาผู้สวัสดิ์ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณวิชัยวิรัตกพันธ์นะครับผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับเรื่องราวของการโอนคอนโดมิเนียมในประเทศไทย ให้กับชาวต่างชาติซึ่งก็เป็นการซื้อขายตามปกตินะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจีนเนี่ยจะ มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับพูดคุยกันอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวิชัยครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ กับภาพรวมการโอนคอนโดมิเนียมเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆถ้าเกิดเรามองข้อมูลที่มีการโอนกรรมสิทธิ์นะครับในส่วนของตัวภาพรวมเลยของทุกๆประเทศ
ครับ
ทุกๆสัญชาติรวมกันนะครับ
ครับ
มันก็จะเห็นเลยครับว่าจริงๆแล้วภาพรวมก็ยังมีการติดลบต่อเนื่องกันมานะครับ
นะครับ
ตั้งแต่ปี 62นะครับ ในส่วนของครึ่งเดือนแรกของ ปีนี้เนี่ยนะครับเทียบกับครึ่งเดือนแรกครึ่งปีแรกของปีนี้กับ ปีครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีติดบวกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามีข้อสังเกตดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคิดเป็นจำนวนหน่วยเนี่ยในส่วนของคนที่สัญชาติจีนเนี่ยนะครับก็ยังคงติดลบต่อเนื่องตั้งแต่ปี
อืม
62 จนถึง 6 เดือนแรกของปีนี้เลยนะครับอันนี้ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับอันนั้น
ครับ
เพียงแต่ว่าอันหนึ่งที่เราเห็นตัวเลขที่เป็นจำนวนหน่วยเนี่ยจะเห็นว่าจะมี ครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก 2,000 หน่วยนะครับ 2,000 หน่วยนะครับเทียบกับ
ครับ
ครึ่งปีแรกของปีที่แล้วคือ 2,700 หน่วยก็ลดลงนิดหนึ่ง
อ๋อลดลงมาอืม
นะครับแต่ว่าเป็นเม็ดเงินเนี่ยก็ลดลงเช่นกันนะครับในเม็ดเงินในส่วนของครึ่งปีแรกของปีที่แล้วคนจีนเนี่ยโอนกันอยู่สัก
ฮะ
12,000 ล้านนะครับ 12,500 ล้านนะครับแต่ว่าปีนี้โอนมาสัก
ครับ
10,000 กับ 500 ล้านนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเห็นว่าก็ลดลงอยู่เช่นกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่า backlog ต่างๆของผู้ประกอบการเนี่ยที่มี อยู่ในมือกับพอร์ตของคนต่างชาติเนี่ยก็เริ่มลดลงด้วยนะครับแล้วก็การขายใหม่เนี่ยก็ขายได้น้อยลงนะครับอันนั้นก็เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่ทำให้ตัวเลขเนี่ยมันค่อยๆทยอยลดลงเนื่องจากประเทศจีนยังคงปิดประเทศนะครับต้องการเป็น
ครับ อืม
zero COVID อยู่อันนี้เป็นข้อจำกัด
ว่าจะถามพอดีเลย เพราะว่าถ้าผมกำลังคิดอยู่เอ๊ะถ้าเกิดว่าไม่มีโควิดเนี่ยมันตัวเลขมันไม่น่าจะลดลงขนาดนี้เป็นไปได้ไหมฮะคุณพิชัย
ก็จริงๆถ้ายังไม่มีโควิดเนี่ยผมว่าคนจีนเขาก็เป็นคนที่ท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ
ใช่ ครับ
ก็มาประเทศไทยเยอะแล้วก็เป็นคนที่ชอบซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยไว้เป็นทางเลือกในการลงทุนที่สำคัญของเขาด้วยนะครับเพราะเขามองการเพิ่มของมูลค่าแล้วก็
อ๋อ ฮะฮะฮะ
return ในแต่ละปีที่เขาปล่อยเช่าได้
อืม
นะครับ
ครับครับเดี๋ยวก็ว่ากันตามนั้นแล้วกันแต่ว่าแล้วยังไงต่อฮะเชิญฮะคุณพิชัยฮะเชิญต่อฮะ
ครับ อ๋อครับคือจริงๆแล้วพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรามาดู ในสัญชาติอื่นนะครับที่เป็นลำดับรองๆลงมาเนี่ยเราพบว่าจริงๆแล้วมีประเด็นตรงที่ว่า
กับ
สัญชาติอื่นเนี่ยเทียบไม่ได้กับสัญชาติจีนในช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับ
โอ้
อย่างเช่นกรณีลำดับที่1จีนเนี่ยนะครับใน6เดือนแรกของปีนี้เนี่ยโอนไป 2,000 หน่วยนะครับ
ครับ
10,000 ล้าน 10,000 กับ 500 ล้านเนี่ย
15,000 ล้านอืม
พอลำดับที่2เนี่ยเป็นรัสเซียนะฮะจะดูแบบเป็นลำดับที่น่าสนใจใช่ครับก็จะมีการโอนแค่263หน่วยนะครับ
รัสเซียเหรอฮะ อ๋อ ครับ
แล้วก็มีมูลค่าแค่ประมาณ ร่วมๆพันล้านเท่านั้นเองนะครับต่างกัน10เท่านะครับ
ครับ อืม
ของในส่วนของตัวที่เทียบกับสัญชาติจีนนะครับ
ฮะ
นั่นก็จะเห็นนะฮะทีนี้ถ้าเกิดเรามาลองดู10อันดับแรกเนี่ยจะเห็นว่าอันดับแรกเนี่ยก็คือว่าเป็นจีนอยู่แล้วอย่างที่รู้นะฮะก็อันดับที่2เป็นรัสเซียอันดับที่3เป็นสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็
อ่าใช่ครับ ครับ
ลำดับที่4เป็นสหราชอาณาจักรแล้วก็มาด้วยเยอรมันฝรั่งเศส
ครับ
มีอินเดียนะครับมีไต้หวันออสเตรเลียและแคนาดานะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ 10ลำดับแรกของชาติที่มีการโอนกรรมสิทธิ์
ครับ
จำนวนหน่วยสูงสุดนะครับ
โอ้นี่ถ้าเกิดเรารวม EU ขึ้นเป็น EU เดียวกันนี่มันจะเป็นอันดับ2เลยไหมฮะหรือเป็นอันดับ3อยู่
ผมคิดว่ายังไม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมองในแง่ของอย่างเยอรมันเนี่ย160หน่วยนะครับ
ยังไม่นะฮะอืม อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่
ฝรั่งเศส151หน่วยนะครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็มา เรียกได้ว่าติดอยู่ติดหลักๆเนี่ยมีอาจจะมี ในส่วนของ EU เนี่ยจะเห็นตัวเนเธอร์แลนด์อยู่นะฮะก็
ประมาณได้ไหมกลมๆกลมๆ
40กว่าหน่วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมว่า เล็กน้อยฮะ
ครับครับครับ
EU ทั้ง EU เนี่ยยังสู้จีนไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อจำกัด
ผมสู้รัสเซียได้ไหมฮะไม่น่าจะถึงรัสเซียด้วยซ้ำไปมั้งประเทศเดียว
ก็
หรือพอๆกันพอๆกัน
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วรัสเซียก็200กว่าหน่วยในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับแต่
อ๋อใช่ใช่200 กว่าหน่วยโอเค
พอเห็นเยอรมัน160หน่วยก็
ครับครับ
ผมว่าก็ EU ใหญ่กว่าถ้ารวม EU ทั้งหมดนะครับก็จะใหญ่กว่ามีขนาดใหญ่กว่ารัสเซียอยู่นะครับ
ฮ่าฮะ ครับ อืมอ่ะทีนี้เอาละรัสเซียตลาด
ครับผม
USA นี่ไม่น่าแปลกใจรัสเซียก็น่าเซอร์ไพรส์พอสมควรแต่ว่าที่อินเดียเนี่ยแหละครับอันนี้น่าสนใจฮะคุณพิชัยฮะ
ครับ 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 คือตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้สังเกตการในภูมิภาคต่างๆที่ได้ไปพบผู้ประกอบการนะครับและ
ครับ
ได้เห็นจาก ที่เราเชิงประจักษ์นะที่เราเห็นผู้นักท่องเที่ยวเนี่ยอินเดียเนี่ยจะเข้ามาเที่ยวในประเทศเราเยอะนะครับแต่ว่าการซื้อหลักทรัพย์เนี่ยผมคิดว่าการซื้อไอ้สินทรัพย์ที่เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะครับยกเว้นกลุ่มที่เข้ามาลงทุนนะทำอุตสาหกรรมนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นยอดของอินเดียเนี่ย
ครับ อืม ฮะ
ในการโอนครึ่งปีนี้นะครับ130หน่วยนะครับย้อนหลังกลับไปเนี่ยจนถึงปี61เนี่ยการโอนกรรมสิทธิ์ก็ทั้งปียังแค่100กว่าหน่วยเหมือนกันก็ไม่ได้เยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่ได้มี
อืม
ทิศทางที่จะเพิ่มขึ้นมากมายนะครับอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างทรงตัวมากกว่าครับ
ครับ อ๋อครับดูแล้วยังไงจีนก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับซึ่งปัจจัยหลักๆก็
ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยนิสัยใจคอของเขาด้วยการลงทุนเป็นหลักนะฮะคุณพิชัยฮะ
ครับใช่ครับ
ครับ
ก็ผมว่าเขามาซื้อสินทรัพย์เท่าที่จำเป็นนะครับก็จะไม่เหมือนในส่วนของตัวคนจีนที่ซื้อเนี่ยเขาจะเข้ามาปล่อยเช่าทำกำไรแล้วก็
อืม อืม
รวมถึงมอง capital gain หลังจากการขายสินทรัพย์นั้นนะครับเมื่อเขาต้องการขายในระยะเวลาหนึ่งนะครับ
ครับ อ๋อครับอย่างนี้ถ้า มองไปถึงสิ้นปีแล้วก็มองต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าเนี่ยทิศทางมันจะเป็นยังไงครับ
ผมเชื่อว่าตัวการโอนกรรมสิทธิ์หรือการซื้อของคนต่างชาตินะครับก็ในส่วนของประเทศอื่นๆเนี่ยคงจะทรงๆตัวนะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของคนจีนนะผมคิดว่าน่าจะทยอยลดลงบ้างอีกต่อเนื่องนะครับจนกว่าทางจีนจะเปิดประเทศแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าจีนเปิดประเทศนะครับก็อาจจะ
ครับ อืม
มีคนจีนเนี่ยออกมาหาซื้อนะฮะ
ฮะ
สินค้าในเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะถ้าเกิดเรามองดูแล้วเนี่ย ในจีนเองเนี่ย supply ในประเทศจีนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็อาจจะ ก็เรียกว่าอาจจะดูไม่จูงใจเหมือนบ้านเราเพราะบ้านเราเนี่ยได้เป็นกรรมสิทธิ์ ในอาคารชุดนั้นๆที่เขาซื้อเลยนะครับแต่อันนั้นยังเป็น
อืม ครับ
leasehold ระยะยาวครับ
อ๋อครับแสดงว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ากฎหมายบ้านเราเป็นยังไงอะไรแต่มีอะไรใช่ไหมฮะถึงมีปัจจัยตรงนี้ได้อืมครับ
ใช่ครับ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  ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอีกนะครับว่าถ้าเกิดเราจะมีการเปิดนะฮะให้คนต่างชาติเข้ามาถือครอง ทรัพย์สินที่เป็นบ้านและที่ดินได้นะฮะมันก็จะทำให้จะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาหาซื้อนะครับไว้นะครับเพื่อการพักอาศัยในระยะยาวนะครับผมไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าการซื้อที่อยู่อาศัยโดยคนต่างชาติเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับ
ครับ อืม มายึดแผ่นดินเนี่ย
มีการ ยึดแผ่นดินไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่า เราจะได้เห็นนะครับว่า ประเทศเราเนี่ยคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยในที่อยู่อาศัยเนี่ยในกลุ่มที่ระดับบนๆเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของคนต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาซื้อเพื่อพนักระยะยาวเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
ครับ อืมอืม
มีคนเนี่ยเข้ามาอยู่มากขึ้นมีดีมานด์ในการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าหรืออะไรต่างๆมากขึ้นนะครับมันก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นมาได้ครับคุณพลพัฒน์ครับผม
ครับ ครับ อืมครับ อย่างพฤติกรรมของจีนกับอินเดียที่ผมต้องยกตัวอย่างสองประเทศนี้เพราะว่าสองประเทศที่รวมกันพลเมืองก็เกือบครึ่งโลกแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
สองประเทศนี้พฤติกรรมในการที่เขาซื้อเนี่ยมีความแตกต่างหรือว่ามีความเหมือนกันยังไงครับคุณพิชัยครับ
ก็จริงๆถ้าดูตามตัวเลขนี้นะครับแล้วก็จากการพูดคุยกับทางโบรกเกอร์บางรายนะครับเราก็
ครับ
พบว่าจริงๆแล้ว คนจีนเนี่ยก็เป็นนักสะสมอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ที่โดดเด่นนะครับจริงๆเขาไม่ได้ซื้อเฉพาะประเทศเราด้วยเขาซื้อทั่วโลกนะครับเพราะว่าเขาไปในจุดที่มี
ครับ
return ที่ดีแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมในการอยู่ที่ดีนะครับ ทีนี้ในส่วนของอินเดียผมว่า คนอินเดียรวยๆเนี่ยเขาอาจจะมาซื้อ
โอ้โห
ในเพนท์เฮาส์หรือว่าในเพนท์เฮาส์ที่เป็นคอนโดอยู่นะครับอันนี้ก็จะมีนะครับแล้วก็มี
ฮะฮะ
ราคาแพงนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นคนบางกลุ่มในอินเดียนะครับที่
ครับ อืมอืมอืม
มาซื้อในสินทรัพย์ในบ้านเราได้นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่า เราดูตัวเลขคร่าวๆนะฮะสมมุติว่าเราเห็นตัวเลข6เดือนแรกของปีนี้เนี่ยคนอินเดียโอนไป130หน่วยนะครับ
กับมูลค่าเท่าไหร่ฮะ
มูลค่า 600ล้านนะครับ
600 ล้าน
600 700ล้านนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่า ยูนิตหนึ่งก็ไม่ได้แพงนะครับก็
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
อยู่ประมาณสัก
3 ล้าน
6-7 ล้านเท่านั้นเองนะครับก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับก็เป็น
อืม
5-6 ล้านเองนะครับก็ไม่ได้ซื้อยูนิตที่แพงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนว่าจริงๆแล้วก็มีบางส่วนเท่านั้นที่เขา
ครับ
เข้ามาซื้อเพื่อการอยู่อาศัย แต่ว่าไม่ได้ซื้อเพื่อเป็นการลงทุนเหมือนคนจีนพฤติกรรมก็
อืม อ๋ออย่างนั้น
คงจะเปลี่ยน
ครับเพราะฉะนั้นทำเลที่เขาซื้อก็ต้องแตกต่างกันด้วยสิครับคุณวิชัยครับ
จะแตกต่างกันครับ ใช่ฮะ จริงๆแล้วทำเลเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากฮะในความเป็นจริงเพราะว่า
อ่าฮะ ในเมืองอะ
เขาจะซื้อกับเมืองใหญ่นะฮะในกรุงเทพหรือว่าเมืองที่เป็นเมืองตากอากาศนะครับหรือเมืองท่องเที่ยว
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับที่มีอยู่นะเพราะว่าเขาไม่ได้อยากจะซื้อที่ดินหรือว่าบ้านในทุกๆพื้นที่ของกลุ่มของประเทศไทยแต่ว่าจะเลือกพื้นที่ที่น่าสนใจแล้วก็เขาจะพร้อมจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับอย่างกรณีคนจีนเนี่ยก็จะเห็นนะว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปซื้อหมดนะฮะ
ครับ อืม ฮะ
อันนี้ก็จะอย่างกรุงเทพค่อนข้างเยอะในแถว เชียงใหม่ EC นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อย่างในภูเก็ตเนี่ยฮะก็จะเห็นเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าคนก็จะไปซื้อกันเกาะกลุ่มอยู่ประมาณจังหวัดใหญ่ๆพวกนี้เองครับไม่ได้ซื้อกันจนกระจัดกระจายในหลายๆพื้นที่นะครับครับ
อืม ฮะมันอาจจะเป็นด้วยวัตถุประสงค์หรือว่าจุดหมายปลายทางด้วยไหมครับอย่างถ้ากรณีของ ผมได้ข่าวมาว่าแถบศรีราชาเนี่ยจะมีคนไปซื้อเป็นชาวญี่ปุ่นเยอะเพราะว่าเขาแค่อยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
วัตถุประสงค์นี้ไหม
อันใช่ครับในส่วนของศรีราชาก็อย่างเราจะเห็น Japan Town อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าใช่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 
ก็จะเห็นว่า นักลงทุนญี่ปุ่นในแถวแถวนั้นเนี่ยเยอะนะครับเลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยจะมีพวก technician มีผู้บริหารชาวญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่ง
ฮะ
กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องในธุรกิจอุตสาหกรรมแถวๆนั้นเนี่ยที่เป็นชาวญี่ปุ่นนี่มาอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้แถวนั้นเนี่ยมีการซื้อที่อยู่อาศัยโดยชาวญี่ปุ่นและจริงๆแล้ว
ครับ อืม
การซื้อตรงนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยซื้อในนามบริษัทด้วยนะครับแล้วก็มันไม่ได้บันทึกเป็นสัญชาติญี่ปุ่นแต่ว่า
อืมครับ ต่างชาติใช่ไหมฮะอ๋อ
เป็นการซื้อโดยนิติบุคคล
ครับครับ
หรือว่าเป็นบริษัทที่เข้ามาดำเนินการในเรื่องอุตสาหกรรมแต่ว่าคนที่อยู่เนี่ยบางทีทั้งตึกเนี่ยเท่าที่ผมเคยคุยกับ ผู้ประกอบการบางรายเนี่ย
ครับ
อาจจะมีคนญี่ปุ่น อยู่ถึง 80%นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือทั้งตึกนะเพราะว่านั่นจะเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็มาอยู่ในย่านศรีราชาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากไปผูกกับอุตสาหกรรมนะครับ
อืม ฮะใช่ ครับเหมือนกับเป็นอะไรนะเป็นสวัสดิการของบริษัทเขาอะฮะทำนองนี้ใช่ไหมฮะอืม
ใช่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 ฮะเขาซื้อเพื่อรองรับครับ
แสดงว่า ครับวัตถุประสงค์ก็ไม่ได้เหมือนคนจีนเลยคนละอย่างกันเลย
คนละอย่างกันฮะคนละอย่างกันคนจีนเขามองเก็งกำไรเป็น individual ฮะเป็นเฉพาะตัวเลย <laughs> เขาขนเงินกันมา
ครับ
นะครับโอนเงินกันมาเพื่อจะซื้อแล้วก็มองผลตอบแทนนะฮะคนจีนก็หัวการค้ามากนะครับ
อืมครับ ใช่ใช่แต่อย่างคนอินเดียก็มีเอกลักษณ์ของเขาคือถ้าเกิดว่าคนที่ฐานะรวยจริงๆเนี่ยคืออินเดียถ้าเกิดรวยคือรวยไปเลยนะฮะคุณวิชัยฮะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
จนก็จนมากไปเลยฮะ
ใช่เวลาเขาซื้อเนี่ยคนที่มารวยๆเขามาซื้อมูลค่าของคอนโดมิเนียมเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้อะคุณวิชัย
อ๋อจริงๆผมว่าพวกที่มีฐานะนี่เขาก็จะซื้อหลักแบบ 10 ล้านขึ้นอยู่แล้วนะมัน
ไม่ซีเรียสเลยนะ
มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าพวกนี้
อ๋อ
เขาจะซื้อในโซนที่อยู่ในเมืองนะครับพอซื้อโซนที่อยู่ในเมืองแปลว่า
ครับครับ
ถ้า ตารางเมตรหนึ่ง300,000 400,000 บาทเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วแค่30ตารางเมตรก็ร่วม10ล้านเลยใช่ไหมอันนั้นก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเขาก็จะซื้อในโซนที่อยู่ในเมืองหน่อยนะ9ล้าน 10ล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าคอนโดมิเนียมที่มีราคาสูงหน่อยเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ 9 ล้านอืม อืม ครับ
ก็ จะมีคนต่างชาติที่มีฐานะเนี่ยเข้ามาซื้อเป็นจำนวนหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเราให้คนไทยซื้อเนี่ยผมว่าก็จะมีแค่
อืม
จำนวนไม่มากนะครับที่จะซื้อคอนโดมิเนียมที่10กว่าล้านขึ้นไป20ล้านขึ้นไปพวกนี้ครับผม
ครับ อืมครับ เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้จะเป็นยังไงต่อฮะธุรกิจของคอนโดมิเนียมครับคุณวิชัยครับ
จริงๆแล้วผมเห็นตัวเลขที่มีการพัฒนานะครับตั้งแต่การเปิดตัวใหม่กับการขายเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับในส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับดีกว่าช่วงปี63 64นะครับอันนี้ก็เป็นการฟื้นตัวค่อนข้างชัดความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการในการลงทุนคอนโดมิเนียมเนี่ยค่อนข้าง มีมากนะครับแล้วก็ในส่วนยอดขายก็ดูกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนอยากได้ละนะกลับมามีคนอยากได้นะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโดมิเนียมที่มันก็จะมี2สเกลนะครับสเกลหนึ่งก็คือ
อืม ครับ
ต่ำกว่า 1.5 ล้านอันนี้ก็จะขายค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมาเพราะมีการเปิดตัวเยอะแล้วก็เป็นคอนโดที่อยู่ในเกณฑ์การส่งเสริมการลงทุนของ BOI
ครับ
นะครับอันนั้นก็ เปิดทีเป็นพันๆยูนิตนะครับอันนั้นก็จะขายได้ก็เป็นพันๆยูนิตเหมือนกันนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่ทำให้บรรยากาศการซื้อขายคอนโดมิเนียมเนี่ยดีขึ้นมากนะครับ
อืม
แต่ว่าในส่วนของตัวคอนโดทั่วๆไปที่เราเห็นตัวเลขการขายเนี่ยยังตัวเลขยังอยู่ที่ 2-3 ล้านกับ 3-5 ล้านเนี่ยยังค่อนข้างไปได้เรื่อยๆนะส่วนพวก
ครับ
Luxury เลยก็คงจะ มีจำนวนน้อยแล้วก็ ตลาดก็คงจะเหมือนกับ ไปได้โดยกลุ่มเรื่อยๆนะครับกลุ่ม ทั่วๆไปที่ มีฐานะอยู่เนี่ยก็จะไปได้เรื่อยๆไม่ได้หวือหวาอะไรเลยนะครับครับ
อืม ครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณวิชัยครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ได้ครับยินดีครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชัยวิรัตกพันธ์นะครับผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับท่านผู้ฟังก็คงพอจะเห็นแนวโน้มแล้วนะครับว่าธุรกิจคอนโดมิเนียมในประเทศไทยเนี่ยยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่เดี๋ยวรอให้ปัจจัยเรื่องของ Set Zero โควิดในประเทศจีนเนี่ยเขาคลี่คลายลงไปก็อาจจะมีคนจีนเข้ามาแล้วก็มาเห็นธุรกิจแบบนี้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามต่อกันแล้วกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์ก็จะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวกับเรื่องของการ สร้างโอกาสให้ SME เนี่ยได้เป็นคู่ค้ากับภาครัฐนะครับภายใต้แนวคิด ESG และก็แนวคิด BCG นะครับตรงนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วง เก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่ง จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราอาจจะต้องเสียดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ4ต่อปีตลอดอายุสัญญานะครับเพียงร้อยละ4เท่านั้นเองคำถามคือว่า สินเชื่อดังกล่าวเนี่ย จะต้องใช้อะไรในการเป็นหลักทรัพย์เพื่อค้ำประกันเพื่อเป็นหลักประกันนะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ